เก็บมะม่วงด้วยดีกว่าค่ะทุกคนกรุงเทพจ้ะเอาไปเลย
แม่ขอลูกนึงนะ
ค่ะ เอาไปเลยจ้ะ เพราะว่าไปกรุงเทพก็มีผู้ใดมาเด็ดละจงไปสุกอะนั่งนอนบ้านสวนกลับมาบ่ทันหรอจ้ะ นี่นี่นี่พี่น้อง เด็ดไปเลย เด็ดไปหาบ่มเอานี่จ้ะ ไปกินกรุงเทพ นี่ ไหน
ขอเด็ดลูกนี้
เด็ดเลยหนู ไอ้นี่มันยังไม่สุกเต็มที่แต่ก็เด็ดได้เนี่ยเอาไปเลยเนี่ยดูสิเอาไปเนี่ยเด็ด ระวังยางเขานะหักบิดบิด แล้วก็เอาลูกนั้นด้วยนะ ลูกข้างหลังมิวอะเอากองไว้ก่อนหนู มิวเอากองไว้ก่อน น่ะลูกหลังมิวด้วยนะลูกข้างหลังมิวไปเก็บ <laughs> นี่ลูกนี้น้ำด้านนี่
อ้าว
เราเอาไปบ่มที่กรุงเทพโอ้ยมันมีลูกหน้าบ่มเยอะแยะเลยอะน่ะลูกบนหัวมิวอะ3-4ลูกใหญ่ๆนี่ โอ้โหมาเก็บผลผลิตที่บ้านสวนนะคะเอาไปเลยเนี่ย 3-4 ลูกเนี่ยเยอะๆนี่ดูน้องมิวบิดหักโป๊ะเลยดึงบิดขวนมันบิดขวนมัน บิด เอาอีก
แล้วก็ที่
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องหักให้เบิ่งกันนี่ค่ะ
นะ
บิดเลยหนูอุ้ยน้องมิวเลี้ยงสวยนะ เลี้ยง นี่สี่ลูกเนี่ยเอาหัว
เอาลูกนี้
<laughs> เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยเอาไปหมดเลยเนี่ยใช่ นี่แหละ นี่แหละผลผลิตดูสิโอ้โหเป็นแม่ค้าได้เนี่ย
อันนี้
เอาลูกนั้นให้หมดก่อนนะมุมนั้นเห็นไหมห้อยตรงเต่งนั่น ไอ้ที่ลากกับพื้นก็เด็ดมาเลยพาไปบ่ม เอาไปบ่มกินที่กทม
ไม่
ไปบ่มกินที่กทมหันหน้ามา ยิ้มยิ้มใส่ท่านผู้ชมหน่อยค่ะเด็ดมะม่วงไปกินนะคะขายไหม
วันนี้ลูกใหญ่
ดูลูกนี้สิ เราไม่ได้เอาถุงมาเนาะเราปึกอีกแล้ว ปึกอีกแล้วทุกคน
น้อย
ไม่ได้เอาถุงมาอุ้ย ไหนเอาลูกโตๆเบ่งๆเอาลูกเบ่งๆโตๆเลี้ยงสวยๆลูกไหนน้อยๆเขาก็บอกเอาเด้อ นี่ลูกนี้ใช้ได้ลูกนี้ใช้ได้ นี่ทุกคน
ลูกนี้ใช้ได้ด้วย น้อยสั่งลูกนี้
เด็ดเลย โอเค เก็บไว้ไม่จิ๊บด้วย พี่น้อง ต้นเดียว พอเรามิวเอาพ่อบ่โอ้ยลูกนี้ก็โตลูกข้างบนก็โต
เหรอ
เอาเลี้ยงไว้ก่อนนะให้ยางมันออกก่อน ไปกินกรุงเทพมหาชนก มหาชนกมหาชนก
อุ้ยป้าน้อย
ไง นี่ลูกนี้
เด็ดเลย
ลูกนี้อ้วนๆเนี่ย
น่าเด็ดเด็ดไหม
พี่น้อง ไหน
น่ะ
ไม่ต้องมันอ่อนๆเนี่ยพอแล้วเนี่ย พอแล้วแค่นี้ก็บ่มกินไม่หวานไว้เปรี้ยวปาก ที่เหลือไว้มิวมานะเปิดเทอมมิวมาเก็บนะ พี่น้องเราพุ่นน่ะ น้องมิวเลี้ยงพุ่นน่ะ โอ้ยมหาชนก
ขายจ้า
มหาชนกดูสิ โอ้โห
ขายจ้าขายจ้าจะมาจ้า
โอ้โหขายจ้าดูสิ แม่ค้า
มีหลายลูกเยอะ
ยิ้มใส่กล้องสิ
มียาว ยาวไปถึงนู่น
อู้แม่ค้าเข้าพุ่นน่ะ เอ้ยแม่ค้าคนสวยนะคะ
มาหมดเลยใช่ไหม
เหมาหมดเลยใครจะเหมาคะทุกคน มาเหมาให้น้องมิวหน่อย
มาหมด10 บาท
โอ้ยคือถือแท้10 บาทบริค่าปุ๋ยเอาจาก20 บาทซะ
เอา40 บาท
40 บาทเบิ่งแม่ค้า เอ้ยแม่ค้าคนสวยนะคะทุกคนเอาหน่วยหนึ่งก็เป็นแต่ใหญ่แถวบนที่ไตน่ะหน่วยบักใหญ่ลำลามพนเห็นบ่
ลูกนี้ นี่เหรอ
ข้างล่างอีกหน่วยหนึ่งพนนะพูดน่ะ
เด็ดไหม
เออน่ะทำไปอีกนึงอยู่ตีนมิวอยู่ตีนมิว นั่นแหละนั่นแหละโอเค
เอาลูกนี้ด้วยมา
เอามาเอาลูกใหญ่ๆ เอาไว้ให้แม่จิ๊บของน้องมิวมาเก็บทีหลังเด้อมาเอามาเลี้ยงใช่ไหม เราไปดูต้นอื่น
เราเลี้ยงไว้ตรงนี้ก่อนค่อยเอา
โอเคเดี๋ยวเราค่อย
ยังไม่ไปเอาอะไรมาใส่ก่อนนะตรง
ปิดท้ายมาใส่มาเก็บอันนี้ก่อนมิวมา โอ้พี่น้อง นี่ไหม ต้นหนึ่งไหม นี่มิวมาเก็บต้นนี้ก่อนมิว ต้นนี้เตี้ยๆเนี่ยเก็บอ่ะ เก็บกองไว้เดี๋ยวเราค่อยเอารถมาใส่นี่เอากองไว้
ไม่เอา
อ้วนๆอวบๆเก็บเลยหนู
อุ้ย
เยอะเนี่ย
น้อยอันนี้สองลูกนี้อ้วนมาก
นี่ค่ะ อ่ะ
ลูกนี้ด้วย
ลูกข้างล่างนี่ด้วยเนี่ย เอาไปเรียงก่อน
เดี๋ยวเอาอันนี้เก็บ
แล้วก็ที่เหลือก็เอาไว้เราไม่ต้องเก็บไปหมด เห็นไหมโอเคพอยัง ต้นนี้พอยัง
แล้ว
เก็บต้นละนิดละหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเอาลูกนี้เป่งๆมิ้ว นี่เอาลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้เป่งๆนี่เอาลูกนี้อีก นี่ลูกนี้ลูกนี้อีก บดต้นไปดินี่ลูกนี้ลูกนี้หัวเหลืองๆนี่นี่หัวเหลืองๆ
เดี๋ยวพร้อมกันเลย
มาโอเค โอ้หน่อยๆอันนี้ลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้ลูกนี้ โอเคพอละ ไปดูต้นอื่นไปดูต้นอื่น เอาลูกนี้ไป
ข้างล่างก็เยอะ
แล้วเอาลูกเอาไปเอาข้างล่างไป
โอ้ no
แล้วก็เอาลูกนี้สองลูกนี้
เอีย
แล้วมาเอาลูกนี้ นี่ นี่มาสองลูกนี้มานี่นะ
ไหน
นั่นนั่นเห็นไหม อ่ะบิดบิดเฉยๆบิดบิดพวงมันสิกิ๊กมันค่ะ อันนี้อ่ะ
โอ้ อันนี้ใหญ่มาก
เอาลูกนั้นลูกนั้นด้วยนั่น โอเคไอ้ตัวนี้พอละ เดี๋ยวมิวค่อยมา เก็บกับแม่จิ๊บนะโอ้ได้หลาย คนบักม่วงบักมีกล้วยไปกินกรุงเทพเฮ้า เราอยากชิมดู เราไปกรุงเทพแล้วอยากชิมดูอะมิว
เอาอันนี้
เนี่ย
ดูไหม
เออเอา ลูกนี้ด้วยลูกนี้ด้วยลูกนี้ด้วย อันนี้คือเราอยากชิมดูนะคะ ทุกคนว่าเป็นมะม่วงอะไรนะนางน้อยบ้านสวนจะได้จำว่ามะม่วงต้นนี้คืออะไรนะคะ
อุ๊ย
ไปไปมิวไป
หล่น
มานี่มาเอามากองให้รวมกัน เราจะได้รู้ว่ามะม่วงต้นไหนอร่อยนะคะ เดี๋ยวแยกถุงใส่ท้ายรถจบ มาดูต้นนี้มา ต้นนี้มันเป็นมะม่วงที่อร่อยที่สุดแต่ว่า มันมีน้อย อันนี้ไงเหลืองแล้วเนี่ย เอาปะ มิวคงเอื้อมไม่ถึงแน่ๆโอ๊ยเหี่ยว เหี่ยว
อุ๊ยมันจะสุกแล้ว
เออไว้คิดปะไปดูอีกต้นปะ
ตอนนี้เหลือหนึ่งลูก
ว้ายพี่น้องเอ้ย วันนี้พามาเก็บพืชผลนะคะ พืชผลแห่งบ้านสวนนะคะมาเนี่ยต้นนี้ไปด้วย ต้นนี้ไปด้วย
ต้นนี้
อยากชิมอยากชิม อยากชิมทุกต้นของเราเก็บได้เลย ถ้าเราไม่เก็บแล้วเรากลับกรุงเทพแล้ว
สอง คนมาละ
นะคะ ใช่
นี่ไง
เอาไปให้หมดเลยต้นเนี้ย จบ
มาให้หมดไม่ต้องเหลือ
ใช่ โอเค มันมีแค่ไม่กี่ลูกเอง นี่ อันนี้ไงอยู่เนี่ย
อ้วนมาก อ้วนแต่ว่าเล็ก
โอเค เรามีกี่ต้นอย่าลืมนะ มีหนึ่งกอง สองสามสี่ห้ามีห้ากองโอ้ยมีลูกอะเนาะ
มันไม่เกิด
โอ้เดี๋ยวปีหน้าได้กินแน่ เดี๋ยวปีหน้าได้กิน ดูแลมันหน่อย ดูแลมันหน่อยต้นนี้สงสารมัน มีไหมมีไหม เดี๋ยวปีหน้าได้กินแน่ แต่งกิ่งมันหน่อยนะ แต่งกิ่งมันหน่อย น้ำไม่ไหลเลยครับท่าน น้ำไม่ไหลอ่ะ ไป มีหน่อไม้ไหม
นี่ไงต้นนี้มันก็
ต้นนี้ปีหน้าได้กินแน่ ต้นนี้ปีหน้าได้กินแน่เรา
กล้วยก็มาติดกับไอ้ต้นนี้
ใช่ ไปเรารอดูอีกปลาหมิวไม้มีไหมเนี่ยหน่อไม้เดี๋ยวต้องรอฝนตกอีกรอบเนาะ อุ้ยลืมเอาถุงปุ๋ยมาใส่ ส่วนมะม่วงนี่ต้องหอบใส่ถุงปุ๋ยเลยค่ะ เดี๋ยวปีหน้าก็ได้กินแล้ว
มะม่วงอันนี้ก็ไม่เกิด
อันนี้เป็นมะม่วงน้อยแน่เลยเนี่ย อันนี้ต้นนี้นะมิว มะม่วงหวานเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นมะม่วงหวานแต่ปีนี้มันไม่เป็นหมาก
อุ้ยป้าน้อยต้นนั้น
โอเคปะ
เด็ดไปชิมนะหนึ่งลูกหรือสองลูก
มีอยู่เดี๋ยวไปชิมเหรอ อ่ะเอา
เอาสองลูก
สองลูกก็ได้เอาสองลูกล่างๆเนี่ยล่างๆหนุนๆเห็นไหม เราคือเราอยากชิมดูไงว่ามันแซ่บไหม เรามีคนมาเก็บกับแม่เด้อ เราต้องชิมทุกต้นโอเค
ได้แล้ว ต้นนั้นก็ไม่เกิดเลย
ปีนี้ โอ้ปีที่แล้วได้กินเยอะนะต้นนี้ทุกคน
ต้นนั้นก็ไม่เกิด
ปีนี้ไม่มีเลยอะ ปีนี้ไม่มีให้กินซักหมากเลยเนี่ย ปีที่แล้วดกมากเนี่ยปีนี้ไม่มีเลยเนาะเซ็งเลย
ดกเต็มเลย
เซ็งเลยเซ็งเลย
สงสัยเราให้ฝนตกมั้ง
ว่าแต่อุ้ยกล้วยเครือนี้ ก็มา มีดอยู่ไหน ฮะ ไปเอามีดอยู่ใต้ต้นมะม่วงมาแล้ว
สวยมาก
ไปที่นี่พามาชมดอกหญ้า ดอกหญ้านะคะ ต้นหญ้าบ้านสวนงามๆเลยนะคะ หญ้าธรรมชาติ ฟูฟ่องเลยนะคะทุกคน มาบ้านสวนเขย่าดูสิ อ๋อเขย่า โอ้ย ยางกล้วยติดขา หญ้าขาวๆงามๆกัน
เจอ
ไหน
มิวเจอ